สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูแอนจิราภรณ์ลอยขจร ในคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เรามาพบกันในหัวข้อเรื่องซากดึกดำบรรพ์นะคะ ซากดึกดำบรรพ์คืออะไรนักเรียนพอจะทราบไหมคะอ่าถ้าไม่ทราบเราไปหาคำตอบกันเลยซากดึกดำบรรพ์นะคะ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าฟอสซิล ซึ่งมีที่มาจากการขุดหรือว่าค้นหาซากหรือว่าร่องรอยนะคะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่อาจรวมทั้งพืชและก็สัตว์ในอดีตที่มีอายุยาวนานมากๆ โดยถูกแปรสภาพนะคะ แล้วก็ถูกเก็บรักษาไว้โดยธรรมชาตินะคะ ในชั้นหินต่างๆ หรือว่าจะเป็นปวกเปลือกโลกนะคะ ตัวอย่างเช่น กระดูก ฟัน เปลือก เกล็ด หิน ผม ไม้ที่กลายเป็นหิน หินน้ำมัน ถ่านหิน รอยพิมพ์ และเศษ ดี เอ็น เอ นะคะ ที่เห็นจะรู้จักและคุ้นเคยกันมากที่สุดเลยนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นก็คือซากโครงกระดูกของมนุษย์โบราณ หรือว่าจะเป็นไดโนเสาร์ รอยเท้าไดโนเสาร์ ซากพืช ซากสัตว์ที่แห้งตายแล้วนะคะ ตามภาพตัวอย่างด้านล่างเลยนะคะ
กระบวนการเกิดซากดึกดำบรรพ์ ซากดึกดำบรรพ์มักเกิดจากซากสิ่งมีชีวิต ซึ่งตกอยู่ในแหล่งที่มีการสะสมตัวของตะกอนอย่างรวดเร็ว เช่น ก้นทะเลสาบ หนอง บึง หรือแม่น้ำ ส่วนที่อ่อนนุ่มมักเน่าเปื่อยผุพังไปหลังจากตายลงไม่นาน แต่ส่วนที่คงทนกว่า เช่น กระดูกจะถูกตะกอนดินโคลนทับถมรักษาสภาพไว้ไม่ให้ผุพังในระหว่างที่ตะกอนสะสมตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และแข็งตัวกลายเป็นหิน สารละลายแร่ธาตุก็ซึมเข้าไปในรูพรุนของกระดูก แล้วแข็งตัวทำให้เกิดซากแร่แทรก ซึ่งมีรูปร่างลักษณะและโครงสร้างภายในเหมือนกระดูกจริงทุกประการ ซากแร่แทนที่เกิดขึ้นในกรณีที่ตะกอนที่ทับถมอยู่อัดตัวกลายเป็นหิน แต่กระดูกสลายตัวไป เหลือไว้แต่โพรงที่มีรูปร่างเหมือนกระดูก แล้วต่อมามีแร่ธาตุซึมเข้าไปตกตะกอนอยู่ในโพรงนั้น และแข็งตัว ซากชนิดนี้มีรูปร่างภายนอกเหมือนกระดูกแต่ไม่มีโครงสร้างภายใน การเคลื่อนที่ของเปลือกโลกทำให้ชั้นหินที่เก็บซากดึกดำบรรพ์ไว้ยกตัวขึ้นมายังผิวโลกและถูกกัดเซาะจนกระทั่งซากดึกดำบรรพ์ปรากฏออกมา
ต่อไปนะคะจะเป็นประเภทของซากดึกดำบรรพ์กันนะคะเราสามารถแบ่งได้เป็นสามประเภทด้วยกันนะคะอันแรกเลยก็คือจะเป็นซากดึกดำบรรพ์สัตว์นะคะลักษณะก็คือจะเป็นซากของสัตว์ที่อยู่ตามหินต่างๆนะคะก็จะมีพวกไดโนเสาร์หอยกาบคู่หรือว่าจะเป็นปลานะคะ ซากดึกดำบรรพ์พืชนะคะซากดึกดำบรรพ์พืชเนี่ยก็จะยกตัวอย่างได้เช่นไม้กลายเป็นหินหรือว่าใบไม้นะคะซากดึกดำบรรพ์ร่องรอยซากดึกดำบรรพ์ร่องรอยก็คือจะเป็นรอยเท้าสัตว์ต่างๆที่เราจะพบเห็นได้บ่อยก็คือจะเป็นรอยเท้าของไดโนเสาร์นะคะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดซากดึกดำบรรพ์จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามปัจจัยนะคะปัจจัยที่หนึ่งก็คือองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิตนะคะเมื่อสิ่งมีชีวิตนะคะตายโครงร่างที่เป็นของแข็งนะคะจะใช้เวลาในการย่อยสลายเนี่ยค่อนข้างนานนะคะหากในขณะนั้นนะคะมีตะกอนมาปิดทับซากรวดเร็วจะทำให้กลายเป็นซากดึกดำบรรพ์ได้ง่ายยกตัวอย่างเช่นกระดูกฟันแล้วก็กระดองนะคะ อันที่สองนะคะก็คืออุณหภูมิ เมื่อบริเวณใดมีอุณหภูมิเย็นจัดหรือแห้งแล้งจัดนะคะจนเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยไม่สามารถเจริญเติบโตได้ซากสิ่งมีชีวิตบางชนิดนะคะจึงรอดพ้นจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ต่างๆนะคะ อันดับที่สามนะคะก็คือระยะเวลาการทับถมนะคะระยะเวลาที่ตะกอนเนี่ยทับถมลงบนซากของสิ่งมีชีวิตนะคะจะต้องเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะจนทำให้เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆไม่สามารถย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตได้ทันทีนะคะ ค่ะต่อมานะคะการเกิดซากดึกดำบรรพ์ประเภทต่างๆเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันนะคะว่ามีกี่ประเภทมาดูประเภทที่หนึ่งก่อนเลยประเภทที่หนึ่งนะคะก็คือการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบซากกลายเป็นหินนะคะยกตัวอย่างเช่นฟอสซิลกระดูกไดโนเสาร์นะคะลำดับแรกเลยนะคะก็คือเกิดจากสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะคะตายลงแล้วก็ถูกพัดใต้น้ำทำให้โดนฝังอยู่ใต้ ชั้นของตะกอนดินนะคะหลังจากนั้นนะคะเนื้อหนังก็จะถูกย่อยสลายไปส่วนกระดูกเนี่ยก็จะค่อยๆแข็งเป็นหินเพราะว่าแร่ธาตุในน้ำนะจะค่อยๆซึมเข้าไปในกระดูกนะคะต่อมาหลายล้านปีผ่านไปตะกอนดินเนี่ยก็และก็กระดูกเนี่ยนะคะก็จะแปรสภาพกลายเป็นหินฟอสซิลค่ะเด็กๆเคยเห็นไหมคะฟอสซิลของกระดูกไดโนเสาร์ ต่อมานะคะประเภทที่สอง การเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบรอยพิมพ์และรูปหล่อยกตัวอย่างเช่นฟอสซิลรอยเปลือกหอยนะคะเริ่มจากส่วนที่แข็งของสิ่งมีชีวิตนะคะถูกฝังใต้ตะกอนเช่นทรายโคลนดินเหนียวเมื่อเวลาผ่านไปนะคะส่วนที่แข็งก็จะถูกย่อยสลายคงเหลือไว้แต่รอยกลายเป็นฟอสซิลแบบพิมพ์นะคะหลังจากนั้นนะคะถ้ารอยพิมพ์มีแร่เข้าไปตกผลึกจะได้ฟอสซิลแบบรูปหล่อค่ะ ข้อที่สามนะคะประเภทที่สามการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบคาร์บอนฟิล์มนะคะยกตัวอย่างเช่นฟอสซิลใบไม้นะคะเริ่มจากสิ่งมีชีวิตเนี่ยเช่นใบไม้หรือว่าสัตว์เล็กๆนะคะถูกฝังไว้ใต้ตะกอนเนื้อละเอียดเมื่อเวลาผ่านไปความดันทำให้ของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะในซากสิ่งมีชีวิตเนี่ยถูกขับออกไปคงเหลือไว้แต่แผ่นฟิล์มบางๆเป็นฟอสซิลแบบคาร์บอนนั่นเองค่ะเด็กๆประเภทที่สี่นะคะการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบคงสภาพยกตัวอย่างเช่นฟอสซิลแมลงฟอสซิลขนนะคะเป็นฟอสซิลที่มีสภาพใกล้เคียงกับสภาพดั้งเดิมมากที่สุดเลยนะคะโดยสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะคะอาจถูกคงสภาพไว้ได้ในตัวกลางต่างๆกันนะคะยกตัวอย่างเช่นในยางไม้ในน้ำมันดิบและก็ในน้ำแข็งนะคะประเภทที่ห้านะคะการเกิดซากดึกดำบรรพ์แบบร่องรอยกลายเป็นหินนะคะยกตัวอย่างเช่นฟอสซิลรอยเท้านะคะสิ่งมีชีวิตนะคะจะทิ้งร่องรอยหรือว่ารอยเท้านะคะเอาไว้เมื่อเคลื่อนที่ผ่านทรายหรือว่าโคลนเมื่อเวลาผ่านไปนะคะร่องรอยถูกฝังใต้ชั้นตะกอนซึ่งต่อมานะคะกลายสภาพเป็นหินทำให้เกิดฟอสซิลแบบร่องรอยกลายเป็นหินค่ะค่ะวันนี้คุณครูก็จบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในเรื่องของประโยชน์ของซากดึกดำบรรพ์กันแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ